วีโก้มาใส่ก้อนโหลดหลัง 3 นิ้วก็แต่จากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้ามาชิมวันนี้มาส่งงานโตโยต้าวีโก้คันนี้ค่ะ ลูกค้าต้องการจะมาโหลดหลัง 3 นิ้ว ซึ่งของเดิมเนี่ยลูกค้าโหลดมาประมาณ 4 นิ้วนี่คือคุณขาพอถอดล้อมานี่คือแบบ เอี้ยงหวา อะไรกันเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะคือลูกค้าเป็น โหลดที่ไหนมาไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าก็คืออันนี้ก็คือเท่ากับโหลด 4 นิ้วเพราะว่าใส่ก้อนโหลด 2 นิ้วมา 2 ก้อนซ้อนกันเลยค่ะคุณขาเพิ่งเคยเจอกันค่ะเคสนี้เคสแรกคราวนี้ลูกค้าก็ต้องการจะมาโหลดต้องการโหลดแค่ 3 นิ้ว ก็ได้คุยกันแล้วก็ทำการเปลี่ยนก้อนโหลดให้เป็นก้อนโหลด 3 นิ้ว 1 ก้อนเท่านั้นจ้าไม่ต้องซ้อนกันถึง 2 ก้อนนะโหลดหลังเนี่ยถ้าใส่ก้อนโหลดที่ร้านจะแนะนำให้ใส่แค่ 3 นิ้วนี่คือยาวสุดแหละถ้า 4 นิ้วอะที่ร้านจะไม่แนะนำเลยค่ะเพราะสาแหรกมันจะยาวเห็นไหมสาแหรกมันจะยาวมากเลยแล้วเวลาเราขับอะถ้าเกิดขูดขึ้นลูกระนึงลูกระนาดอะไรเงี้ยมันจะขูดเนินทำให้แป้นน่ะมันเตี้ยลงกับพื้นนะคะ ใช่ถ้าเกิดโหลด 4 นิ้วที่ร้านจะแนะนำเป็นใส่ก้อนโหลด 3 นิ้วแล้วก็ดัดเนี่ยเพิ่มอีก 1 นิ้วแต่ถ้าโหลดแค่ 3 นิ้วก็เปลี่ยนก้อนโหลดใส่ได้เลยค่ะนี่ค่ะเหมือนคันนี้เลยจ้าคันนี้ลูกค้าก็มาใส่ก้อนโหลด 3 นิ้วแล้วก็ใส่ลูกยางกันกระแทกโหลดเตี้ยไปด้วยค่ะนี่จ้า อ้าวอัดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วอ้าวลืมค่ะคุณขาลืมว่าต้องใส่ลูกยางกันกระแทกทำยังไงล่ะคะรื้อค่ะ <laughs> หันมามองฉันแล้วทำไมไม่ใส่ล่ะเอ้าตายแล้ว <laughs> ตายลืมโอเคก็ประกอบใส่เข้าไปเสร็จที่เรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วก็ทำการใส่ล้อเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยขันมือเหมือนเดิมค่ะแล้วก็อัดด้วยบล็อกลมให้มันแน่นๆไปเลย นี่ค่ะทรงก็จะประมาณนี้เลยก็จะสูงกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าของเดิมมาเนี่ย2ก้อน2นิ้ว2ก้อนเลยเป็นเท่ากับโหลด4แต่นี้เท่ากับโหลด3คนนี้ก็จะวิ่งดีกว่าเดิมแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ